ปรุงละลามี น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแกงฮังเล ไข่ ข้าวเข้าปริมาณที่เราจะผัด ต้นหอมผักชีนิดนึง เขือเทศหั่นเต๋านิดนึง อันเนี้ย รสดีอะประมาณปลายช้อน ชูรสก็ ปลายช้อน ซีอิ๊วขาวเดี๋ยวไปดู มีน้ำมันหอย อ่ะมาที่กระทะ ติดแก๊ส ไฟไม่ต้องแรง ดูไฟ ไฟไม่ต้องแรงอย่าให้มีน้ำ น้ำมัน ประมาณนี้ สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ถ้ามันร้อนยกก่อน มันเสร็จปุ๊บกลับมาตอนนี้ ตอกไข่ นะ ถ้ามันร้อนยกขึ้นก่อน อย่าให้กระทะติด ติดเตาที่เราไม่พร้อมมันจะติดตูด ไฟไฟอ่อนมันจะไม่ติดตีไข่ให้เป็นริม อย่าเพิ่งเอาน้ำพริกใส่เอาข้าวใส่ก่อน ใช้กระบวยตี ถ้าไฟมันร้อนก็ยกกระทะขึ้น กระบวยตีไม่ต้องกลัวมันหก เสร็จแล้วปุ๊บกระบวยตีปุ๊บ ให้มันแตกเม็ดที่สุด ให้ข้าวแตกเม็ด ร่อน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 ให้มันแตกเม็ด พอมันแตกเม็ดเสร็จปุ๊บ เอาของเปียกใส่ก่อน พริกหนุ่ม สังเกตว่ามันจะไม่ติดก้น ถ้าไฟแรงมันจะติดก้นมันจะไหม้ พี่ครับพี่ไข่ขาวอันพี่ไข่ขาวมา พี่ไข่ขาวพี่ไข่ขวด อ่ะ นี้เสร็จปุ๊บ ไฟเบาเหมือนเดิม เครื่องปรุงใส่ ที่มันเป็นผัก ใส่เข้าไปเพื่อให้มันสุกแต่ระหว่างที่รอผักสุกพริกไทย ไม่ต้องใส่เยอะ อ่าพอเสร็จปุ๊บปรุง กระจาย รสดี ชูรส น้ำมันหอย ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมันเค็มน้ำพริกอยู่แล้ว เอาน้ำมันหอยให้เข้า ซีอิ๊วขาวพอ
เดือด
เอาใหม่ซีอิ๊วขาวมา พอพอ ซีอิ๊วขาวประมาณนี้ เสร็จสุดท้ายก่อนออกเร่งไฟ ข้าวแตกเม็ด อ่าของเราไม่มีถ้วยพิมพ์ ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนปกติต้องใส่ถ้วยพิมพ์ ไม่เป็นไร ร้านอื่นมี อ่ะเดี๋ยวความเบาๆลงไปเอานะ
ข้างหรือริมข้างหรือริม
ข้างอ่ะว่ามันนี้ใครต้มเหรอ
โอ้อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะเราไม่มีพิมพ์